Mitsubishi Pajero Sport 2026 เป็นรถ SUV ที่ถูกออกแบบมาเพื่อผสมผสานความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว รุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อตอบสนองทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการผจญภัยในเส้นทางที่ท้าทาย โดยยังคงเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่เน้นความทนทานและสมรรถนะที่เชื่อถือได้ พร้อมทั้งยกระดับมาตรฐานใหม่ในด้านความสะดวกสบายและความปลอดภัยสำหรับผู้ขับและผู้โดยสาร รูปลักษณ์ภายนอกของ PajeroSport 2026 ได้รับการปรับโฉมใหม่อย่างเต็มรูปแบบ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบ Dynamic Shield ถูกออกแบบให้มีความดุดันและทรงพลังมากขึ้น เส้นสายบนตัวถังเน้นความคมชัดและต่อเนื่องทำให้รถดูมีความสปอร์ตและแข็งแกร่ง ไฟหน้า LED แบบโปรเจคเตอร์ถูกพัฒนาขึ้นให้มีความสว่างและคมชัดมากยิ่งขึ้น รวมถึงไฟ daylight แบบ LED ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นในยามกลางวัน ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED แบบใหม่ที่ยาวและโฉบเฉี่ยวทำให้รถดูมีเอกลักษณ์มากขึ้น ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถูกออกแบบใหม่ให้ดูหรูหราและทันสมัย อีกทั้งยังมีการเพิ่มความสูงจากพื้นเพื่อให้พร้อมลุยได้ทุกเส้นทางทั้งทางเรียบและออฟโรด ห้องโดยสารภายในถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งสัมผัสได้ถึงความสะดวกสบายและความหรูหรา เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมระบบปรับไฟฟ้าสำหรับคู่หน้า และยังมีระบบระบายอากาศที่ช่วยเพิ่มความสบายในการเดินทางไกล เบาะแถวที่ 2 และ 3 สามารถปรับพับได้อย่างยืดหยุ่นเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ระบบ Infotainment ที่ติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่า 12 นิ้วรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงที่มอบประสบการณ์ความบันเทิงเหนือระดับให้กับทุกการเดินทาง วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารถูกเลือกอย่างพิถีพิถันเพื่อให้มีความพรีเมียมและทนทาน ทั้งแผงประตูคอนโซลกลางและพวงมาลัยถูกตกแต่งด้วยวัสดุเกรดสูง ด้านสมรรถนะ PajeroSport 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.4 ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีพละกำลังมากกว่า 190 แรงม้าและแรงบิดสูงถึง 450 นิวตันเมตร สามารถตอบสนองการเร่งแซงและการลากจูงได้อย่างมั่นใจ ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นและต่อเนื่องช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ ขณะเดียวกันก็ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WDII เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ Pajero Sport แตกต่างจากคู่แข่งโดยผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางถนนลื่นหรือเส้นทางออฟโรดที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ระบบบล็อกเฟืองท้ายและระบบควบคุมการลื่นไถลช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนเส้นทางที่ท้าทาย ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการควบคุมที่มั่นคง โช้คอัพและสปริงที่พัฒนาขึ้นใหม่ช่วยซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่าเดิม ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้ขับผ่านถนนขรุขระ ในขณะเดียวกันก็ยังคงการเกาะถนนและเสถียรภาพที่ยอดเยี่ยมเมื่อวิ่งด้วยความเร็วสูง พวงมาลัยไฟฟ้าที่ตอบสนองได้อย่างแม่นยำช่วยให้ผู้ขับควบคุมรถได้ง่ายขึ้น การเบรกด้วยดิสเบรกทั้ง 4 ล้อพร้อมระบบ ABS และระบบกระจายแรงเบรกอัตโนมัติช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการหยุดรถอย่างมั่นใจ เทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงถูกติดตั้งมาอย่างครบถ้วน Pajero Sport 2026 มาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่สามารถปรับความเร็วตามรถคันหน้า ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง ระบบตรวจจับมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศาที่ให้ภาพคมชัดทำให้การจอดรถหรือขับในพื้นที่แคบง่ายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดชันที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเมื่อต้องขับขี่บนภูมิประเทศที่สมบุกสมบัน ความเงียบภายในห้องโดยสารก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้รับการพัฒนา มิตซูบิชิได้ใช้วัสดุซับเสียงรอบคันและติดตั้งกระจกกันเสียงรบกวนเพื่อให้ห้องโดยสารเงียบสงบ ผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับการสนทนาหรือการฟังเพลงได้อย่างเต็มที่โดยไม่ถูกรบกวนจากเสียงภายนอก ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 3 โซนทำให้ผู้โดยสารแต่ละตำแหน่งสามารถเลือกอุณหภูมิที่เหมาะสมกับตนเองได้ เพิ่มความสะดวกสบายและความพึงพอใจให้กับทุกคนบนรถ ด้านความสะดวกสบาย Pajero Sport 2026 มาพร้อมกับระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน พอร์ต USB-C หลายตำแหน่งทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ระบบควบคุมรถผ่านสมาร์ทโฟนที่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ ล็อกหรือปลดล็อกรถ และตรวจสอบสถานะต่างๆ ได้จากระยะไกลระบบนำทางที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสามารถอัปเดตข้อมูลจราจรแบบเรียลไทม์และแนะนำเส้นทางที่เร็วที่สุดเพื่อช่วยประหยัดเวลา ระบบไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ช่วยสร้างบรรยากาศที่หรูหราและอบอุ่น รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการความกว้างขวางและความสะดวกสบาย เนื่องจากมีที่นั่ง 7 ที่นั่งและสามารถปรับพับได้หลากหลายแบบเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือการขนสัมภาระจำนวนมาก Pajero Sport 2026 ก็สามารถรองรับได้อย่างง่ายดาย ด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่ทันสมัย สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงและความสะดวกสบายที่ครบครัน Mitsubishi Pajero Sport 2026 จึงถือเป็น SUV ที่สามารถตอบโจทย์ผู้ขับขี่รุ่นใหม่ได้อย่างแท้จริง รถรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นพาหนะสำหรับการเดินทาง แต่ยังสะท้อนถึงสไตล์และรสนิยมของเจ้าของที่ต้องการความมั่นใจ ความหรูหราและความพร้อมที่จะผจญภัยไปทุกที่ทุกเวลา PajeroSport 2026 จึงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นและน่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ที่ครบเครื่องทางด้านการใช้งานและความหรูหราในคันเดียว